สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านมื้อนี้เฮายำมาม่าสู่พี่สู่น้องกินตอนเที่ยงๆบ่ได้ไปไสครับผม เฮามายำมาม่ากิน บ่ได้ไปสังสรรค์บ่ได้ไป <laughs> ไส มาจากบ้านย่ากะ เอานี่มานอน แล้วก็จั่งสิเข้าไปบ้านย่าอีก มื้อนี้ลุกขึ้นย่างเองมา นอนข้างนอกได้แล้วเด้แม่ มาเมื่อกี้
เจ้าเอาหลอดไปแล้วหรอ
เอาหลอดไปให้เรา ไว้กินนมบำรุง ยำมาม่าครับผมยำง่ายๆสไตล์เฮานี่ล่ะ น้ำยำแพรว่ากับปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้านัวๆพร้อมโอ้ ปะ ง่ายๆพี่น้องโรยบักถั่วดินลงไป ถั่วลิสงครับผม นี่มันๆเลย โอเค สดกรอบโกก การเฮ็ดบ่มีหยังมากมายลวกแต่เส้น กับ
ผัก
ผักแค่นี้ละ
กับหมูยอ
ผู้ใดมีหมูสับก็ใส่หมูสับนำ
เฮาบ่มี
นี่กุ้งปลาหมึกก็ใส่ลงไป กินง่ายๆเมนูนี้
ไป
ห่อละ7 บาท14 บาทครับผมโอเค เอาอยู่ว้าวน่ากินมากพี่น้อง
เผ็ดมันเบิดแล้ว
พากินมือถ้วยเลย กินหมูด้วย
ได้อาบน้ำสระผมให้
อาบน้ำสระผมด้วยลูกเด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ที่ต้มน้ำ จ้า ที่ต้มน้ำ สาหัวให้นี่
บ่ต้องต้มหรอกแม่น้ำอุ่นอยู่
อุ่นอยู่บ่
น้ำสูงๆมาใหม่
ไปย่านลูกหนาวไหม
อุ่นอยู่อุ่นอยู่
มันอุ่นกะบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นวันหลายใช่ปะ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกคน
มาจ้าพี่น้องจ้า
กินยำมาม่าน้ำกัน
เจ้าเพชรที่เฮ็ดหยังกิน
ปีใหม่แล้วเราก็ต้อง กินยำ เขาเจ้ากินเหล้าแตกตึมๆอยู่ อยู่ในบ้านเหรอเปิดเพลงเปิดหยัง
นอกลมไม่ได้ยินหยังหรอก ไม่ได้จากลมมา
เขาเจ้าขึ้นบ้านไหม เอารถแห่มาของตัวของเขา อือ ใส่ซ่อนหลายอัน
มาม่านี่มันนี่ดีเนาะ
อืม
มันบ่เละไหม ทุกยี่ห้อที่เอามานี่มันเละไหม
ครับ
มาม่านี่ต้องเอามายำแม่ เส้นมันอย่างนี้เนาะ
ไว
อันนี้ยี่ห้อหยังน่ะ
ไวๆ อืม เพิ่งร้ายขนาด โอ้ คนเฟี้ยงว่ะ
คนเพียง คนเพียงไว้ไง
เลือดออกแล้ว
หืม เลือดออกไหน
ไป เลยปุดอีเลย
ไปสั่นไป ไป
อยากอีแล้ว
ถิ่มพ่อกลางทางเลยบ่
ปีใหม่ก็ม่วนๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
ม่วนก็มีขอบเขต กินหลายเมาหลาย
แต่หน่อยว่า
เอามา
แต่ไหนว่าเขาเจ้ามากรุงเทพนะ เขาเจ้าซื้อ อย่างขนม ของฝากไหมก็ยังงามาให้ไหม
ขนมปี๊บ
อืม
หน่อยเด้พี่น้องที่มีแบบนี้ ที่แบบซื้อของมาฝากผู้เฒ่าเขา ขนมปี๊บ
ซุมื้อนะ ลูกสาวงานแล้วมาจากกรุงเทพ
หมากไม้บักไหล
อืม คิดฮอดแต่ขวางมันง่ายๆไหมขนมกรุงเทพเออ
ว่าเราเอามาให้
เนี่ย
เออข้อยเลยถามว่าเพิ่นมาแต่กรุงเทพติบ่เออนั่น ฮอดมื้อคืนละ
ซุมื้อข่อยบ่ค่อยเห็นเนาะ
คนส่วน คนวัยรุ่นส่วนเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยซื้อ
<laughs> แม่น
ที่มีแต่รุ่นเฮาเนี่ย รุ่น40อัพอะ ที่รู้จักซื้อขนมปี๊บขนม
แซ่บขนาดนี้ล่ะ
ใส่บักนัดใส่หยังนี่แหมพี่น้องใส่ครีมใส่อะ
บักไม้ บักไม้ บักส้มแอปเปิ้ลนั่นสิ
อืม
บ้านเฮาแต่สมัยแต่ก่อนบ่มี บักแอปเปิ้ล
เฮ้ย
ขนมปี๊บ
ผู้ใดได้เนี่ย ได้กินเนี่ย
บักส้มเขียวหวานนั่นสิ
อืม
ไปนี่ยืนท่าเพิ่นแล้วเนาะ
บักเงาะบักหยังสิพี่น้อง ดีใจว่าซั่นเด้เพิ่นให้กิน
อืม สมัยซุมื้อนี้มันมีหมดแล้ว แต่ก่อน ต้องไปตลาดเนาะ จั่งสิได้กิน พ่อแม่ไปขายข้าว
อืม สมัยนู้นนี่ ย่างไปตลาดคุณพ่อแล้ว
ก็ต้องย่างไปตลาดหรอก
น้ำบานรถมาขายติ
อืม ขนมปี๊บขนมหยังนี่สิ
เอาขนมนี่ๆมากินแน่น่ะเพิ่นซื้อให้
ขนมใด
นี่ล่ะ
ก็ตังมา
นี่ไปร้านค้าเพิ่นซื้อให้
เขาอยากกินเหล้าสิ
อืมเพิ่นซุ่มขี้เหล้าซื้อให้ บอกนี่ๆไปเอาอีกนี่ๆว่าบ่เอาอันเดียวจ้าซั่น ลูกข่อยบ่ได้มักโลภเด้พี่น้อง ผู้ใดซื้อจังให้ก็สร้างที่เอาแต่อันเดียว เอาอันเดียวจ้าเพิ่น ย่าซื้อให้เพิ่นว่าไปเอาอีกไปลาไปน่ะบ่เอาอันเดียวเพิ่นว่า อืมผลเพียง อืมเอาบ่เผ็ดเผ็ดเลย
ขนมกรุงเทพ ให้ดอกหลายคน
เนาะ
อืม รถผู้ใดรถบุ๋มบ่
อืม มันเป็นเอก
ประมาณรถบุ๋ม หรือรถพระเอกโอ้รถพระเอก
มันเป็นเอก เหลือเสียอย่างเดียว
ผู้ใด บุ๋มบ่ คือบ่จับเฟี้ยงไงเฟี้ยง ตกใส่หัวเนี่ยน่ะ
ปี
ก้อนอยู่ข้างบนน่ะ
ที่แล้วเนี่ยเนาะที่รถไฟนั่นล่มอะเนาะ ความอะเนาะ
ปูถอยหลังบ่
เออ
รถไถตัวน่ะซาเล้ง
ปีที่แล้วเด้เนาะ
อืม เผาขาด เผาหนาขาด
ขนเพียงทีเดียว
มันเลยตีกลับ รถความ รถไถอันตรายเหรอ
เบิ่งที่ละลูกข่อยพี่น้อง
เพิ่งตื่น กินหมูย่อ แม่เพิ่นลวกหมูย่อให้
ท่านฉีบ่สำบายตัวสิล่ะเดี๋ยวมาเอาซอเอแซ่แม่ ปกติสิบ่มานอนจังซี่เด้ กำเป็นมัดๆแล้วลูกข่อย ไปแม่ไปสระผมให้ไปลุก
ไปจากผมไป
ลุกขึ้นไปเอาเหาออก เพิ่นสิว่า ถ้าเพิ่นสิไปสระผมเพิ่นสิว่าไปเอาเหาออกเพิ่นบ่ได้มีเหาดอก
ปัจจุบันมีใครตรงๆ
โอ้ ไปลูกไป น้อง มาเร็วมาเร็ว
อาบน้ำให้ตะเว้นพี่น้อง เดี๋ยวค่ำมามันสิหนาวมันสิอากาศเย็น
น้องจ๋า เร็วเร็วเร็ว
อืม
เดี๋ยวพี่ไปสระผมก่อน แล้วเราก็เดินทาง
ใส่เครื่องหลายโพดพี่น้อง
โอ้ เร็วลูก น้องนี่จ้า โอ้พี่นี่จ้า
ลูกข่อยต้องเอิ้นว่าพี่เน่เด้อ <laughs> เพิ่นสิเป็นพี่นะ พี่เน่ พี่เน่ แซ่บพี่น้อง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ